สวัสดีค่ะทุกคนที่ร่วมเดินทางค้นหาคำตอบกับคำถามที่ว่าเราอยู่บนโลกนี้เพื่ออะไร มาร่วมเดินทางกันต่อกับคุณริค วอร์เรนในหนังสือชีวิตที่เคลื่อนไปด้วยวัตถุประสงค์ค่ะ วันที่ 34 คิดอย่างผู้รับใช้ จงคิดถึงตัวเองอย่างที่พระคริสต์ทรงคิดถึงพระองค์เอง ฟิลิปปีบทที่ 2 ข้อ 5การรับใช้เริ่มต้นที่ความคิดของคุณ การจะเป็นผู้รับใช้นั้นจำเป็นต้องมีการเปลี่ยนความคิดและการเปลี่ยนแปลงท่าที พระเจ้าสนพระทัยเหตุผลเบื้องหลังของสิ่งที่เราทำมากกว่าสิ่งที่เราทำ ท่าทีสำคัญกว่าความสำเร็จ ผู้รับใช้แท้รับใช้พระเจ้าด้วยท่าที 5 ประการต่อไปนี้ผู้รับใช้คิดถึงผู้อื่นมากกว่าตัวเอง ผู้รับใช้จะจดจ่อที่คนอื่นไม่ใช่ตัวเอง นี่คือความถ่อมใจแท้คือไม่ใช่การคิดว่าตัวเองด้อย แต่คิดถึงตัวเองน้อยลง เมื่อเราเลิกจดจ่อที่ความต้องการของเราเอง เราก็จะตื่นตัวต่อความต้องการที่อยู่รอบตัวเรา น่าเสียดายที่การรับใช้มากมายของเรามักจะเป็นการรับใช้ตัวเองเรารับใช้เพื่อให้คนอื่นชอบเรา เพื่อจะเป็นที่ยกย่อง หรือเพื่อบรรลุเป้าหมายของเรา นั่นไม่ใช่พันธกิจ ผู้รับใช้แท้ให้พระเจ้าใช้เขาเพื่อวัตถุประสงค์ของพระองค์ การคิดอย่างผู้รับใช้นั้นเป็นเรื่องยาก เพราะโดยธรรมชาติแล้ว ผมเป็นคนเห็นแก่ตัว ผมคิดถึงตัวเองมากที่สุดนั่นคือเหตุผลที่ความถ่อมใจจึงเป็นการต่อสู้ประจำวัน เป็นบทเรียนที่ต้องเรียนซ้ำแล้วซ้ำอีก การปฏิเสธตัวเองคือแก่นแท้ของการเป็นผู้รับใช้ เราสามารถวัดว่าเรามีหัวใจผู้รับใช้มากแค่ไหน โดยดูวิธีที่เราตอบสนองเมื่อคนอื่นปฏิบัติต่อเราเหมือนเป็นคนรับใช้คุณตอบสนองอย่างไรเมื่อคนอื่นไม่ขอบคุณคุณ สั่งคุณให้ทำนั่นทำนี่ หรือปฏิบัติต่อคุณอย่างคนที่ด้อยกว่า พระคัมภีร์กล่าวว่าถ้าใครเอาเปรียบท่านอย่างอยุติธรรม จงใช้โอกาสนั้นฝึกชีวิตผู้รับใช้ มัทธิวบทที่ 5 ข้อ 4 ผู้รับใช้คิดว่าตนเป็นผู้อารักขาไม่ใช่เจ้าของ ผู้รับใช้ระลึกว่าพระเจ้าทรงเป็นเจ้าของทุกสิ่ง การเป็นผู้รับใช้และการเป็นผู้อารักขานั้นไปด้วยกัน เนื่องจากพระเจ้าทรงคาดหวังว่าเราจะไว้ใจได้ในทั้งสองบทบาท พระคัมภีร์กล่าวว่าลักษณะประการเดียวที่ผู้รับมอบหมายจะต้องมีก็คือซื่อสัตย์ต่อผู้เป็นนายของตน 1 โครินธ์บทที่ 4 ข้อ 2 คุณจัดการกับทรัพยากรที่พระเจ้าทรงไว้ใจให้คุณดูแลอย่างไร ถ้าคุณเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้า คุณก็ไม่สามารถมีงานลับๆเพื่อตัวเอง เวลาทั้งหมดของคุณเป็นของพระเจ้า แน่นอนความมั่งมีไม่ใช่บาป แต่การไม่ได้ใช้มันเพื่อพระเกียรติของพระเจ้าเป็นบาป ผู้รับใช้ของพระเจ้าต้องสนใจพันธกิจมากกว่าเงินทองเสมอ ผู้สร้างอาณาจักรของพระเจ้าเปลี่ยนกฎการเล่น พวกเขายังพยายามหาเงินให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่พวกเขาใช้ความมั่งคั่งเพื่อสนับสนุนคริสตจักรของพระเจ้าและภารกิจของคริสตจักรในโลกนี้ ผู้รับใช้คิดถึงงานของตนไม่ใช่สิ่งที่คนอื่นกำลังทำ เราทุกคนล้วนอยู่ในทีมเดียวกัน เป้าหมายของเราคือทำให้พระเจ้าทรงดูดี ไม่ใช่ตัวเราดูดี เราได้รับหน้าที่มอบหมายแตกต่างกัน และเราทุกคนถูกปั้นมาไม่เหมือนกัน เปาโลกล่าวว่าเราจะไม่เปรียบเทียบระหว่างพวกเรากันเอง ราวกับว่าคนหนึ่งในพวกเราดีกว่า และอีกคนหนึ่งแย่กว่า เรามีสิ่งที่น่าสนใจกว่านั้นที่เราจะทำกับชีวิตของเรา เราแต่ละคนเป็นผลงานของแท้ที่ไม่เหมือนใคร กาลาเทียบทที่ 5 ข้อ 26 ผู้รับใช้แท้ไม่บ่นเรื่องความไม่ยุติธรรม ไม่สงสารตัวเอง และไม่ขุ่นเคืองคนที่ไม่รับใช้ พวกเขาเพียงแต่วางใจพระเจ้าและรับใช้ต่อไป ไม่ใช่หน้าที่ของเราที่จะประเมินผู้รับใช้อื่นขององค์พระผู้เป็นเจ้า อีกทั้งไม่ใช่งานของเราที่จะปกป้องตัวเองจากคำวิพากษ์วิจารณ์ ปล่อยให้เจ้านายของคุณทรงจัดการเรื่องนั้นเอง ผู้รับใช้เข้าใจตัวตนของเขาตามสายพระเนตรของพระคริสต์ เพราะระลึกว่าพวกเขาเป็นที่รักและเป็นที่ยอมรับโดยพระคุณ พวกเขาจึงไม่จำเป็นต้องพิสูจน์คุณค่าของตนเอง ตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดของการรับใช้จากใจด้วยความรู้สึกมั่นคงต่อภาพลักษณ์ของตนเองคือการที่พระเยซูทรงล้างเท้าสาวก พระเยซูทรงทราบว่าพระบิดาได้ประทานสิ่งทั้งปวงให้อยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์ และทรงทราบว่าพระองค์มาจากพระเจ้า พระองค์ทรงลุกขึ้นจากการรับประทานอาหาร ทรงถอดฉลองพระองค์ออกวางไว้ และทรงเอาผ้าเช็ดตัวคาดเอวของพระองค์ ยอห์นบทที่ 13 ข้อ 3-4 ถ้าคุณจะเป็นผู้รับใช้ คุณต้องยอมรับตัวตนของคุณในพระคริสต์ คนที่จิตใจมั่นคงเท่านั้นจึงจะสามารถรับใช้ คนที่จิตใจหวั่นไหวมักจะกังวลว่าคนอื่นจะมองเขาอย่างไร เมื่อคุณวัดคุณค่าและตัวตนของคุณด้วยความสัมพันธ์ของคุณกับพระคริสต์ คุณก็เป็นอิสระจากความคาดหวังของคนอื่น และสิ่งนี้จะปลดปล่อยคุณให้รับใช้พวกเขาได้ดีที่สุดอย่างแท้จริง ผู้รับใช้คิดว่าสัญลักษณ์บอกสถานะไม่มีความจำเป็น ยิ่งคุณใกล้ชิดพระเยซูมากเท่าไหร่ คุณก็ยิ่งยกย่องตัวเองน้อยลงเท่านั้น ผู้รับใช้คิดว่าพันธกิจเป็นโอกาสไม่ใช่ภาระหน้าที่ พวกเขายินดีที่จะช่วยเหลือคนอื่น สนองความต้องการต่างๆ และทำพันธกิจ พวกเขาปรนนิบัติพระเจ้าด้วยความยินดี สดุดีบทที่ 100 ข้อ 2 ทำไมพวกเขาจึงรับใช้ด้วยความยินดี ก็เพราะเขารักองค์พระผู้เป็นเจ้า ซาบซึ้งในพระคุณของพระองค์ รู้ว่าการรับใช้คือการใช้ชีวิตอย่างสูงส่งที่สุด เปาโลกล่าวว่า พระองค์จะไม่ทรงลืมการงานที่ท่านทำ หรือไม่ทรงลืมที่ท่านรักพระองค์ และช่วยเหลือเพื่อนคริสตชนด้วยกัน ฮีบรูบทที่ 6 ข้อ 10 ลองนึกดูว่าจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าคริสเตียนเพียง 10% จากที่มีทั้งหมดในโลก จริงจังกับบทบาทของตนเองในฐานะผู้รับใช้แท้ ลองนึกดูว่าจะมีสิ่งดีเกิดขึ้นมากมายเพียงใด คุณเต็มใจที่จะเป็นคนหนึ่งในจำนวนนั้นหรือไม่ มันไม่สำคัญว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ พระเจ้าจะทรงใช้คุณ ถ้าคุณจะเริ่มประพฤติและคิดอย่างผู้รับใช้ อัลเบิร์ต ชไวเซอร์ กล่าวว่า คนจำพวกเดียวที่มีความสุขจริงๆ คือคนเหล่านั้นที่ได้เรียนรู้จักรับใช้